ทีนี้ คำถามคือเราจะเล่นไหม ถ้าเล่นตอนนี้เราจะโดนด่าไหม หมายถึงคนทั่วไปเขาจะมาด่าเราไหมอ่ะ นี่ผมลองใส่แพ็คทั่วไปดูเลยนะ เออ ฉัน อืมเดี๋ยวลองดูลองดูเดี๋ยวต้องลองดู ก็ไปจริงแหละ อืม ลองดูเลยไหมล่ะ แต่พอรถก็คือไม่มี skill อะไรสักอย่างนะจ๊ะ
ได้
Emotional damage.
เข้าเกมไปเล่นค่ะ เขาจะซิปมาด่าหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละประเด็น ผมเล่นกากก็อย่าด่าผมแล้วกัน ใครด่าโดนทำเอา แบนไม่ได้อย่าไม่มีคนอย่าไม่เหลือคนดู มีมีกันมีดูกันอยู่แค่นี้ มันจะไปเล่นเกาะแบบ เออหม้อหม้อหม้อมันทุเรศอ่ะ แต่ด้านข้างมันเป็นอะไรนะมันไม่มันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นเกาะกวงหรือเป็นอะไร เมื่อกี้เราก็ลืมดูนี่ขนาดพาดูเองนะเนี่ย แต่เรามัวแต่อึ้งกับความบางของ <laughs> มันตลกอะ ลำตัวบาง กล่องไฟชา นั่นสิ ทำไมว่าทำพวกเราทำไมพวกเราเป็นคนอย่างนี้กัน เออ เล่นได้ไหมอ่ะ โอ้ ผมประทับใจกับปืนอ่ะ ใครจะว่ายังก็ตาม ผมไม่รู้ดิผมเล่นรถไอ้รถไม่แม่นเกินไปหรือเปล่า ไอ้รถที่ยิงยิงอะไรเหมือนเหมือนเหมือนยิง เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมอาจจะเล่นรถพวกนั้นเยอะเกินไปอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอยู่นะ แต่แค่ว่าอืมแต่แค่ว่าอืม แต่เนี่ยปัญหาคือ คือถ้าจะบุกครับเราต้องบุกทีเดียวเลยไง เก็บหนึ่งสองหนึ่งบีได้แล้วไงต่อ ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 อืม โอ้ มันยิงเราไงก็เข้าอ่ะยอมรับเลย ยอมยอมยอม เชี่ย สองเจ็ดเก้าอ่ะ น่านเรียบร้อย ถ้าถามผมผมประทับใจอะไรผมประทับใจเรื่องความแม่นมันครับ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าความแม่นเนี่ยเป็นความโชคดี อาจจะเป็น นัดหนึ่งในร้อยที่ <laughs> มันอาจจะดีก็ได้ แต่ก็ ประทับใจประทับใจอ่ะอันนี้พูดตามตรง แต่เพราะว่าเราไม่ค่อยเล่นรถอังกฤษหรือเปล่า อังกฤษมันก็แม่นอย่างแต่ว่าคุณดูดิ เอาตรงๆคือเราโชคดีเพราะว่าทีมทีมเราก็ค่อนข้างโอเคไง ถ้าถ้าถ้าไปเจอคนที่ปืนหนาๆหนักๆแล้วส่งให้เราว่า ดันหน้าขึ้นน่ะ ผมว่าเราก็จะหัวเสียเหมือนกันนะ เพราะว่า เอาตรงๆอ่ะตัวมันบาง คืออารมณ์แบบ M เมื่อกี้เราเจอ เอ็ม สี่แปด อะ เอ็ม สี่แปด มันค่าปืนเกาะเกาะเท่าไหร่อ่ะ มันใช้ลูกธรรมดาด้วยยิงเราเข้าอ่ะ ประมาณเนี้ย อืม จากสไนไกลๆมากไหมผมผมไม่แน่ใจว่าสมัยสไนได้ขนาดนั้นไหมอะแต่ว่าจากที่ยิงกิวได้อะ แต่ปะกิวมันก็เป้ามันก็ใหญ่เนาะมันเลยพูดยากไงเพราะว่า แต่แต่สำหรับผมมันโอเคคือแบบนัดแรกที่เรายิงไปอะแล้วเรารู้สึกประทับใจ มันเราไม่ต้องมาแก้ตัวให้ไงว่าแบบ <laughs> อะไรนะ ไม่ไม่อ๋อมันเป็นเรื่องปกติครับเราต้องดูว่ามันอยู่ในวงกลมไหมพอเราท่าไปปุ๊บเป้าหุบเร็วเร็วเนาะ เร็วแล้วก็ มันยิงแบบปุ๊บ เฮ้ย เป้าเป้าใหญ่กว่าเป้าหมายหน่อยนึงมันก็แบบปุ๊บมันก็เข้าจุดที่เราต้องการได้ อืม ดังนั้นครั้งนี้เราเล่นครั้งเดียวครับ <laughs> พอเล่นแล้วรู้สึกว่าเราเรารู้เลยว่าแบบ ไม่ต้องไปเจอรถถังหนักหรอก เจอแค่รถถังกลางวิ่งวนอ่ะมันไม่ต้องเขาวนอ่ะเขายิงด้านหน้าเราอ่ะก็อาจจะเข้าแล้วก็ได้นะ ยิ่งยิ่งยิ่งเราพยายามแบบ เอียงใส่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่มีประโยชน์อ่ะ แต่ถ้าเฮาดาวอ่ะ อาจจะพอลุ้นได้อยู่ กับตัวชิปเทน ปัญหาเลย อืม เอ็ม บี ที เอ็ม บี ที รถถังหนักสนับสนุนครับ แต่ไม่กล้าไปสไนไงคุณโยเอาตรงๆคือถ้าผมกลัวว่าถ้าเราเป็นสไนผมจะโดน report แล้วจะไม่มีบัญชีไว้รีวิวรถนะ <laughs> หยอกหยอกแต่ก็น่าจะโดนจริงอ่ะสมควรโดนเนี่ย แต่มาอเนกประสงค์อ่ะผมว่าเอาไปสไนก็ได้ <laughs> หมายถึงว่าแบบ ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆนะ คุณก็รู้ผมเล่นสไนสองไม่เป็น บุกอย่างเดียว นี่ ทีนี้ mechanic ของมันอ่ะ มันคือเป็นคลิปยิงทีละสองนัด ถูกป่ะ สามคูณสามคูณหก มา เราเราลองดู พูดยากอ่ะ <laughs> บางทีบางทีคำว่าสไนแล้ว เรารู้สึกว่าแบบบางทีอะเออ เฮ้ยอยู่นะ รอสี่สิบวิเลยเหรอ เพิ่งพาเพื่อนเยอะอยู่นะ ปกติเล่นทีห้าเจ็ด Heavy อ่ะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดไม่ได้ขนาดนี้ปะเออ ผมรู้สึกว่าทีห้าเจ็ด Heavy มันจะเล่นแล้วรู้สึกมันจะเล่นอาจจะเล่นแล้วรู้สึกว่าต่อเนื่องกว่า อันนี้คือเป็นสาย เป็นสายตุ๋ยเลยแหละ มีความลังเลมากในการใช้คำว่าตุ๋ยในช่วงนี้ นั่นไง โอ้โห เดี๋ยว กูถามจริง มันยิงตรงไหนอ่ะ สำรวจแผลก่อน อยู่ไปเคลมไม่ถูก เฮ้ย ลงตรงไหน แล้วทำไมเข้าเลยเหรอ เข้าแล้วป้อมเหลืองใส่หน้าเลย คืออะไรก่อน ตายแล้ว ฉันจะขายของได้ไหมเนี่ย ไหนดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสะเทือน โอ้โห แล้วพี่จะให้ผมออกไปสู้ยังไง ท้อเลยว่ะ เราอยู่ผิดที่ใช่ไหม เราควรไปอยู่ทางนู้นเนาะ ป่านนี้วิ่งนำชาวบ้านเขาบุกไปเรียบร้อยแล้ว ออกออกไม่ได้ ออกปุ๊บโดนยิงสวนโดน โดนยิงสวนป้อมโดนยิงสวนป้อมอ่ะ ไม่ได้กล้ายิงใครเลยนะ พลรถต้องมี skin เนี่ยไม่ต้อง ไอเนี่ยมันเป็นรถคลิปอะ รถคลิป รถคลิปถ้าตามหลักเวลาเปลี่ยนกระสุนมันน่าจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยป่ะถ้าใช้ถ้าใช้อย่างรู้อะ ไม่แน่ใจความมั่นใจหมดไปแล้ว หลังจากโดนยิงแสกหน้าไปเมื่อกี้สองนัด นัดนัดหนึ่งเลยนะนัดหนึ่งป้อมเสีย เฮ้ยป้อมเสียหาย นัดที่สองวิทยุเสียหายนัดที่สามจะเป็นอะไรก่อน อืม เล่นต่อไม่ถูกเลย เฮ้ย รอมันบุกดีกว่า เครียดเลย เล่นก็ไม่เก่งอยู่แล้วนะเราเนี่ย ความหวังทีมอยู่ตรงนู้นได้ไหม ทีมตรงนู้นบุกไหวไหม ชีวิต เล่นไม่ได้อ่ะ มันต้องเล่นแบบ คือคือถ้างั้นอ่ะเป็นเรื่องดีนะว่า เออเขาเรียกว่าตอนเนี้ยครับผมสายรถอ่ะ มันมีความตรงกับ มันมีความตรงสเปคมากขึ้นไง เป็นเรื่องที่ดีนะ คือคุณเล่นสนับสนุนไปเลยอ่ะ เกราะ พึ่งพาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเล่นสนับสนุนอยู่แล้วป่ะอะไรเงี้ย ก็ก็ก็โลรถมันออกมามาอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาจะพูดอย่างนี้ก็ได้ รถสปอร์ตเหรอ อยู่มาทั้งเกม มีคุณค่าแค่เป็นรถสปอร์ต แล้วก็ burst สองนัด แน่แน่เล็ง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 เอ้ยไม่ออกไปหรอก ป้อมบาง ตีไปก่อนเลยว่าป้อมบาง นั่น บางไม่บางคุณดูเอาเองแล้วกัน เบิร์ดสองนัดก็ ท้อใจว่ะ ป้อมวิทยุดีกว่า ไอ้คันนี้ต้องเล่นแถวสองแต่ไปแถวสองแบบไปตีโอบอะ ดูจากสเปครถนะ สิ้นหวังชิบ ประทับใจกับชิป คุณนัทผมขอโทษนะผมประทับใจกับไอ้ชิปเพนมากกว่า ผมว่าชิปเพนเหมาะกับผม เอา เอ็ม บี ที นี่ไปเก็บที อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดน nerf หรอก มันไม่น่า nerf อะ ไม่มีอะไร nerf หยอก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  คือถ้าเป็น burst แบบเราเป็นเราเราวิ่งไป burst ใส่ชาวบ้านอะแบบ แบบ ที ห้าเจ็ด Heavy อะมันดี ปัญหาคือโอกาสถ้าจะทำอย่างนั้นบ่อยๆอะมันมีจริงหรอ แบบเกมสวยๆอะ เพราะอย่าง ที ห้าเจ็ด Heavy เราโหลดกี่วิเองนะยี่สิบเจ็ดวิหรือเปล่าเออ แต่อย่างอย่างเงี้ยอาจจะพอได้นะ เนี่ย คือคุณคิดดูเดี๋ยวถ้าเราสามารถ burst อย่างเงี้ย ปึ้ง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 อย่างเงี้ย มันแหลมมากเลยนะ คือถ้าเกิดอยู่ในมือคนเล่นเก่งๆแล้วแบบหาจังหวะได้ดีๆอ่ะโอ้โห แล้วหาหมวดรถอันนี้ผมมโนเนาะ แล้วหาหมวดสนับสนุนดีๆอ่ะ มัน มันหากินได้อ่ะ แต่ปัญหาคือ อย่างเมื่อกี้ถ้าเราแหลมไปโผล่ไปด้านหน้าอย่างเงี้ย ผมว่าเขายิงเราเข้าหมดเลยอะตอนแรกเราดูก่อนยังแบบที่ผมคุยกันตอนแรกยังแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันอาจจะพอได้อยู่มั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม กดมันไม่ได้ไง ต่อมันวิ่งกลับไปมันวิ่งไปฐานเราเลยป่ะเนี่ย อ๋อไม่ เนี่ยมันเอาไว้ทำอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสรอดตาย แต่ถ้าคุณพลาดมา เราต้องดูเฉลี่ยเนาะ เฉลี่ยแล้วไปคูณ แล้วดูแล้วมันจะได้เป็น potential damage สี่ร้อย สี่ร้อยคูณหก ก็สองพันสี่ เป็นการ burst แบบว่า เหมือนเอาโอกาส อยากให้มองงี้ อยากให้มองว่าเป็นการเอาโอกาสของ หกสิบ วิ ก็คือต่อนาทีอะ เอามาใส่ไว้ในประมาณ สี่สิบ วิ คือประมาณว่า อาทิตย์แล้วคุณวิ่งหนีเลยอะ อืม ก็ตาม ก็ตามภาษารถคลิปอะ แล้วก็นัด แล้วก็ในระหว่างสองนัด คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดรถมันนิ่งจริงๆ เป็นเป้านิ่ง แล้วเรายิงไป แล้วเรายิงที่เป็นจุดที่มันโดนแน่ๆ สองนัดมันแทบจะการันตี เพราะว่าห่างกันอยู่ มันจะห่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แล้วจากเมื่อกี้ เอ่อ ที่เรายิงตัว Object สองเจ็ดเจ็ด ที่หันหลังให้อ่ะ อ่า ความแม่นยำไม่ได้แย่ขนาดนั้นด้วย ก็คือคิดว่าหวังผลได้เลยเหมือนกันน่ะ แต่เป็นอีกสไตล์นึงไง มันต้องเป็นคนที่เล่นแบบ คนเล่นแบบรถถังใส่ รถถังหนักสนับสนุนเป็นประจำอยู่แล้วอะ เราเล่นแบบ เราเล่นแบบรถถังหนักสนับสนุนนะ พยายามว่าเป็นการเล่นแบบรถถังหนักสนับสนุน ไม่ใช่เป็นคุณจะเอารถคันนี้ไปแทนรถถังดักบุกทะลวงหรืออเนกประสงค์อะไรเงี้ย ไม่ได้ เล่นยาก เพราะจากที่เราโดนเจาะมาเมื่อกี้ มันไปบู๊หน้ากับรถถังหนักด้วยกันแทบไม่ได้เลย ชิปเทนยังจะพอมีความหวังเยอะกว่า ทีนี้เราลอง tier สิบไปแล้ว tier เก้า tier แปด เราค่อยมาลองต่อพรุ่งนี้เลยไหม หลังจากเราเปิดกล่อง เนาะ เออ เดี๋ยวขอพักแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับตัวเรื่องรถใหม่ แต่เอามาให้หายคาใจกันว่ารถ tier สิบ มันคุ้มไหมที่จะเปิดจนถึง Prime อะอะไรอย่างเงี้ย เผื่อบางคนจะได้ตัดใจออกไง เนาะ แล้วก็จะมีคันนี้ที่เราขอเก็บไว้ก่อน ตัวรถฝรั่งเศสอะเนี่ย อืม ขอเก็บไว้ก่อน เพราะมันเป็น tier เก้าใช่ไหม ใช่ ก็ย้ำอีกรอบ รถเมื่อเปิดครบแล้ว คุณจะไม่ได้ทองแทนนะ คุณจะได้ตัวกล่อง คุณจะได้เป็นตัว Raumfalte รุ่น Prime นะครับผม ซึ่งมันจะมีตัวการันตีทองขั้นต่ำคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ทอง แล้วก็ขั้นสูงสุดมันจะอยู่ที่ สามพัน ทอง เอ่อ แล้วก็การันตีของกล่องแต่ละรุ่นต่างกันนะครับ ไม่ได้ใช้ร่วมกัน แต่ได้ลดแล้ว reset เลยเหมือนเหมือนเดิมเนาะ reset แค่อันอันนั้นน่ะ รุ่นนั้นน่ะ โอเค ประมาณนี้ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหม?